ครับผมสวัสดีวันต้นครับผมวันที่ยี่สิบสามเมษายนครับ มาดูผึ้งที่ตอนไว้ครับผม ว่าจะเป็นยังไง รังไม่โตครับเพื่อนเนี่ย สิบกว่าวันครับผมสิบสี่สิบห้าวัน ไปครับ อ่า เพื่อน ครับ น้ำได้ สองก้อน ขอหมดครับผม งามอยู่งามอยู่ ขอครับผม รีบตัดไปไม่ไกลทางครับ ผมกลัวจะไม่รอดผมก็เลยลองขี่มาดู วันนั้นใส่ตัวอ่อนประมาณนิดนึงครับผมไม่ถึงฝ่ามือ รอบนี้ได้น้ำดีอยู่ น้ำสวยอยู่ครับ เกสรครับ รอบนี้ขอหมดครับเพื่อนๆ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเรื่องเกสรก่อนครับ เกสรปน โอเค ไม่พอเห็นเพื่อน เออ วันที่ยี่สิบสามเมษายนแม่ก่อน ข้างทางไม่คิดว่าจะรอดเพื่อน พอแวะมาดูอยู่เฉยก็เลยต้องขอครับผม เรื่องเกสรนิดนึงครับ ข้างทางข้างทาง โอเค พอได้แหละเพื่อน ปวดปวดอยู่ รอบแรกได้นิดเดียวครับผมรอบนี้ได้เยอะกว่า เพราะรอบแรกมันเพิ่งใหม่ครับผมเพิ่งจะทำ อุ้ยอ๋อไม่เป็นไรครับค้างอยู่ ไม่ฝืนครับ ไปเพื่อนๆลงครับผมเดี๋ยวไปเก็บตัวอ่อนข้างล่างค้างอยู่กิ่งข้างล่างครับผม ครับเพื่อนๆสวัสดีอีกรอบครับผม อีกรังครับผมรังไม่โต เกือบเกือบเดินผ่านผึ้งแล้วครับ รังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อ่านี่ครับ เห็นแล้วเพื่อน น่าจะพอได้แล้วละมั้ง โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกัน ครับ โอ้ย ต้นไม้ ครับ ซูมอยู่ต่ำๆเลยครับ ต้นไม้เยอะไม่อยู่อยู่ต่ำๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปทำครบกัน ครบละหลังที่สองครับผมของวันที่ยี่สิบสามเมษายนครับ เพื่อนๆครบเสร็จละ ติดครบเข้าเลยครับ อ่า อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้หาทางไปก่อนครับ หาทางเข้าก่อนลกครับผม น่าจะพอได้อยู่แหละ ขอน้ำนิดๆหน่อยๆครับผม ช่วงนี้เจอต้องเก็บครับผม เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขา ติดครบเข้าเลยครับ นี่คือ ได้อยู่เพื่อน ผมให้โดนควันเยอะครับผม ดูน้ำก่อน พอได้น้ำอยู่เพื่อนขอครับผม นี่ครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ ขอน้ำครับผม ถุงใหม่ทุกครั้งก็ผมพับมา ไม่ต้องถือเป็นแพ็คครับผมเป็นแพ็คมันหนัก ขอน้ำขอน้ำ พอได้เพิ่มครับผม นี่ เดี๋ยวปล่อยไว้ตรงนี้ เกสรออกหน่อยครับ ละ ครับ อ๋อน่าจะพอเห็นอยู่นะครับเพื่อนๆกล้อง โอเคครับ ปล่อยแม่เขาก่อน อืม นี่ครับเพื่อนๆ ไปออกครับผม ครับเพื่อนดับครบดับไฟเรียบร้อยครับ ทุกครั้งทำเป็นนิสัยครับผม เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆครับผม ผึ้งน่าจะเริ่มลงแล้วแหละ เมื่อกี้ยังเหลือน้ำหวานก้อนหนึ่งครับก้อนเล็กๆปล่อยไว้เผื่อเขาอยู่ ให้เขาเหลือน้ำหวานไว้ ไปครับเดินดูต่อ บรรยากาศครับผม เดินตามต้นยูคาใหญ่ครับ ครับผม อีกหลังครับผมแต่หลังนี้ใหม่จัดครับผมเพิ่งลงมาเกาะ ฝูงใหญ่อยู่เพื่อน หลังนี้ปล่อยก่อนครับ ไปครับผม ถ่ายให้ดู ยังใหม่อยู่ครับผม ใหม่มากหลังนี้ ครับผม สองลังสักขวดนี่แหละครับ นะครับลังที่สองพอได้ครับผม น้ำเต็มดีอยู่ครับ รังแรกก็ได้เยอะกว่าหน่อยนึงครับผม รอบสอง ผึ้งรังเท่ากันนะครับรังไม่โต รังนี้ก็ตอนไว้ครับผมเหลือหัวน้ำไว้ก้อนหนึ่ง ไม่รู้จะอยู่ไหม ก้อนไม่โตครับผม มีหัวน้ำสองก้อนก็เหลือไว้ โอเคครับเพื่อนไปต่อครับนี่ก็จะเที่ยงแล้วครับผม เหลือประมาณสัก สองรังนี้เดี๋ยวดูกันน่าจะได้สักขวดอยู่มั้งครับ เออสองรังนี้น่าจะขวดกว่าอยู่ ครับ โซนเดียวกันครับผม ตั้งใจจะไปดูผึ้งที่ตอนไว้ ฟุกไปเจออีกรังครับผม โซนเดียวกัน ผึ้งโซนนี้รังไม่ค่อยโตครับเพื่อน เพราะว่าเจอหลายครั้งแล้วไม่ค่อยมีผึ้งโตเลยรังไซส์ประมาณนี้แหละ ไปครับเพื่อน